พร้อมแล้วมาเลยคิรัน <laughs> อ๋อ ดาแท้ง เอาเรื่องนี่หว่า ดักทางกันนี่หว่า ถ้างั้นดักมาดักกลับ คีโอพัตรา Intimidate หนึ่งที Fake Out ไม่เจ็บ งั้นนี่เลย Poison Fang ไงต่อ Dark Pulse เจ็บนะเนี่ย แต่มีเบอร์รี่ <laughs> อ้าวติดพิษด้วยเหรอ ว้าว งั้นอีกที Poison Fang ต่อไปเป็นชื่ออะไรนะ มันคือไกเกอร์ ร่างพัฒนา งั้นนี่แล้วกัน ไม่ได้ดิ ได้ ไม่เป็นไร <laughs> ได้มั้ง ฝนตกด้วย ไกออน เออ ใช่ อีกตัวของ ตัวต่อไปของคิรันคือไกออน เฮ้ย ฝนตกอย่างนี้เราใช้ไฟไม่ได้นี่หว่า Hyper Cut ไม่โดนลดแซด เอาเรื่องนะ อุ้ยเวลเกิน เวล โอ้ Scissor Cross มีท่าแมลงอีก กัดไม่เข้าเลยอะ เวลสูงมาก คิเลน โคตรโกง คิเลน เพิ่งเห็น เวลสูงขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้างั้น โดน Scissor Cross อีกทีแน่เลย เราเปลี่ยนโปเกมอนเป็น นี่ มา ทรอย stamina ทำงาน แล้วก็ Heavy Slam Earthquake เลยเหรอ ดินเหมือนกันนะ โอ้โห ไม่เจ็บเลย คิรันไกออนมันโคตรโกงเลย ทำไงได้วะ ถ้าจะทำได้นะคือ เราฮิวให้คีโอพัตตาก่อน ฮิวให้คีโอพัตตาเสร็จแล้วก็ให้คีโอพัตตาลงมา โดนดินไหมเนี่ย โดนท่าดินรัวๆเลย กินเบอร์รี่ก่อนทรอย งั้นก็ Heavy Slam อีก ไกออนมันไวมาก เฮ้ยแรงอยู่ stamina ทำงานเรื่อยๆ Heavy Slam อีกทีเดียว โอเค ไกออนไปแล้ว ฝนตกอยู่งี้เราจะใช้ไฟได้ไหมเนี่ย ส่งดิบริน นี่ไงเรามีไอแฟง คิโรพาตามีไอแฟงอยู่ ลงมาดิบริน มังกรพืช Super Switch ไซลับ ลดค่าหลบหลีกเราไม่เป็นไร ไอแฟงคูณ4อุ้ยยืนไหวโอ้ ไซลับบอม ท่าพืชเหรอ ลด speed โอ้มีติด Leftover ไอแฟง ส่งเมกะยันมา นี่เลยกัน เมกะยันมา ฝนหายพอดี มาโกคาสรุ เลกิ้งฟิวรี่ แรงจัดจัด โอ้น้ำ ส่งน้ำกับ ต่อสู้ นี่แล้วกัน Let's go ไซลับ แล้วก็ไซลับบอมไปอุ้ยไอซ์พัน โอ้ หลบได้เพราะความสนิท อีกฝั่งก็หลบได้อีกโอ้ย เดี๋ยวมันไอฟันใส่ มันไอพันใส่เราเปลี่ยนตัวหลบดีกว่า โดนไปไม่น่ารอดไซลับ คิดแรกมันเอาจริงว่ะมันอยากได้โอกระปองจริง มา งั้นนี่เลยอะโครบาติก ไม่แรงเลยอะไม่เข้าเลย เบลลี่ดำโอ้โห ไม่เอาจริงเอาจัง แล้วกินเบอร์รี่เพิ่มเลือด นี่แล้วกัน อะโครบาติก ไม่ตาย Close Combat โอ้โห โกคาสรุ ทำได้ดีแล้ว คีแลน เราจะให้เกียรตินายวะ ด้วยการส่งฮิริวลงไปสู้ มา ก่อนฮิริว Thunder Punch เรียบร้อยไป ตัวสุดท้ายใครอะ ใครวะโพโบพาส มันคือตัวไหนอะ อ๋อไดโนส ไดโนสเหรอ ถ้างั้นได้เลยคีรัน เราจะให้เกียรตินายสุดๆด้วยการแปลงเทล่า มาเลยฮิริวดากอนพรอส เข้าแค่นี้เองเหรอ เฮ้ ทำไม not very effective มันเป็นเหล็กเหรอ เหล็กกับหินแล้วเนี่ย เอางั้น Thunder Punch หมัดสายฟ้าไปติดชาสวย Body Press โอ้โห Thunder Punch อีกที ยังกินเบอร์รี่ด้วย โอเคแต่เป็นเบอร์รี่เพิ่ม Special Attack งั้นทีสุดท้าย Thunder Punch เก่งมากคีรัน นายทำให้เราต้องเอาจริงนะ นายคนภูมิใจคีรัน ให้เราจับกระป๋องเหรอ จับ เออโกปองสินะ โอเคคิดออกแล้วจะจับด้วยบอลอะไร <laughs> ต้องขอเวลาไปคิดเลย เฮ้ยหน้ากากไฟเดี๋ยว เปลี่ยนเป็นไฟผี ก็ได้ แต่โกปองตี เวทหรือกายภาพเนี่ย อ๋อแปลงเทล่าด้วย Embody Aspect Embody Aspect บัฟอะไรนะเมื่อกี้ ถ้างั้น เราขอเอาสุดนะกระปองไม่ว่ากันนะ Grassy Terrain เปิดฟิลพืช เอาอีกที ไอวี่ คัดแก้วคัด ไอวี่คัดเจล โอ้โหติดครี โคตรแรงเลย อุ้ยมันแรงมาก โอ้ เดี๋ยวนะมันแรงมากอ่ะมันแรงสุดๆเลยเมื่อกี้ อะโครบติกไอ้เข้าอยู่ อุ้ยไอวี่คาเจล ธาตุไฟ ขนาดเราเป็นไฟเนี่ย โกคาสโร่ <laughs> เรามีฟิลคอยฮิวเลือดให้ด้วย เอ้ยเดี๋ยวอ๋อแปลงเทล่าแล้วกลายเป็นธาตุนั้นธาตุเดียวเนี่ย วิโลคิกอ๋อ แต่โคบติกแรงอยู่นะ ถ้างั้น ถ้างั้นมา ฮิริว จัดการเลย บางเทล่าด้วย มา งานนี้ฮิริวออกลงถึง2รอบ ดราก้อนโพส ติดคริด้วย ล่วงไปสิ โอเกปอง มาให้จับซะดีๆ อ่ะยังจะมีอีกอ่ะ โอ้ย โอเกปองจะบอกว่ามึงแปลงสี่ธาตุอ่ะ โอ้ยโอเกปองมึงเนี่ย อันนี้เพิ่ม Special Def งั้นเน้นน้ำใช่ไหมธาตุน้ำสายฟ้า อาวิคัสเจล ธาตุน้ำเหรอ โอ้โห มันตีหนักอยู่แล้วเนี่ย ขนาดเราเป็นมังกรนะเนี่ย อ้าวแกสซี่ไกด์ไอ้แกสซี่เทเรนออกไปแล้ว เอานี่วิธี Thunder Punch ลงไป แสดงว่ายังเหลืออีก2หน้ากากแน่เลย อันนี้ธาตุอะไรธาตุหินธาตุเหล็ก หินหรือเหล็กอันเนี้ย หิน Embody Aspect เพิ่ม Defense งั้นยิงเวท Dragon Pulse ครึ่งหลอด Grassy Terrain ฮิวเลือดคนละหน่อย เอาอีกที Dragon Pulse ฮิริว ไม่ตาย ไอวี่คัตเจลอีกแล้ว โอ้โหแรงมาก แรงสุดๆ เอาอีกที Dragon Pulse แลกกันหมัดต่อหมัด <laughs> มาเหลือร่างสุดท้ายใช่ไหม โอกระปอง ทิวมาร์ค ร่างนี้ต้องเป็นพืชแน่นอน เพิ่มสปีด งั้นนี่เลยพ่นไฟ ทีเดียวล่วง <laughs> จบแล้ว ได้โอกาสจับแล้วเหรอ โอ้ อย่างนี้แสดงว่าจับได้ 100% คิดว่าดัสบอลมันเข้ามากเลยนะ มันเข้าทุกสัดส่วนเลย แต่ถ้าจับได้ 100% อย่างนี้ ใช้เป็นบีทบอลก็ได้นะเนี่ย เอาไอเดีย <laughs> เอาไงดีนะ ดัสดีกว่า ดัสสีมันเข้ากว่า ไม่เลย ดำเขียวแล้วก็มีสีส้ม จับเออกระปองได้แล้ว โอเกอปอง <laughs> ยังไม่ตั้งชื่อเลยกันนะ เอามาใส่ปาร์ตี้เลย งั้น อ่ะ ทอย อ๋อ แล้วก็ได้มาร์คทั้งหมดมา ขอบใจคิรัน เข้าใจแล้วแน่ เขารู้หรือเปล่าว่าเขา แพ้ให้กับแชมเปี้ยน ของพาวเดีย คาไมเธอไปบอกเขาหน่อยสิ ครามายบอกรออยู่ที่ รอยัลพลาซ่าใช่ไหม เอ๊ะ ตรงนี้เขาทำอะไรนะ อ๋อ อ๋อ เมนู เอาแบบของนี่แหละ ถึงว่าทำไมเมนูมันดูเปลี่ยนไป เอ๊ะ เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอะไรนะ คริสตัลที่คริสตัลพูลเหรอ ช่างเถอะ แต่ว่าครามายรอเราอยู่ที่รอยัล พลาซ่ามันตรงไหนวะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเออร์โกปองเนี่ย รอยัลพลาซ่ามันตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวขอดูเออร์โกปองหน่อยสิ ตัวเมีย อ๋อ โอกระปองเป็นตัวเมียเหรอเนี่ย นิสัยอะไรอะโรลลี่ เอ Defiant Ability Defiant เหรอ ว้าว Ivy Cudgel เป็นท่ากายภาพ นั่นแสดงว่าเป็นสายตีกายภาพแน่เลย ดูจาก stat แล้วก็ตีกายภาพ speed เรียนท่าได้บ้าง Double Kick เอ้าเป็นธาตุพืชเพียวๆเหรอเนี่ย Horn Leech Wood Hammer Super Power Power Whip โอ้เรียนท่าดีๆได้เต็มเลย อ๋อ น่าจะเป็นสายตีกายภาพแล้วก็ speed สินะ ไปหาคามาดีกว่า